สวัสดีครับทุกท่านครับผมยิ่งนะครับช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับมาแล้วนะครับ ที่เคยพูดคุยและก็สัญญากันไว้ครับวันนี้ครับเราจะนำเหรียญ รุ่นนะครับที่ระลึกมงคลอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับสร้างบารมีหนึ่งหกแปดหลวงพ่อพัฒน์ปุญจกาโมนะครับ มาให้ทุกท่านได้เช่าหาอีกหนึ่งลังนะครับ คือลังนี้เนี่ยนะครับ เคยแจ้งไว้แล้วนะครับแจ้งอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เราได้ ไปจองเช่านะครับแล้วก็ ตกลงนะครับกับ ผู้ให้เช่าอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเขานั้นได้เหรียญ รุ่นนี้ลังนี้เป็นลังพิเศษนะครับมีสติกเกอร์เซอร์ไพรส์นะครับ ก็จะมีหน้ากากทองคำแน่นอนแล้วก็นวะเก้าเหรียญเป็นอย่างต่ำนะครับ โอ้โหเงินสามเนาะหน้ากากทองคำแล้วก็ นวะ อย่างต่ำเก้าเหรียญนะครับพิเศษยังไงครับก่อนจะดูพิเศษในลังครับดูองค์นี้ก่อน นี่ชุดแถมยกลังนะครับ ผมได้เบอร์หนึ่งนะครับ สร้างห้าสิบห้าลังครับผมได้เบอร์หนึ่งครับ ห้าสิบห้าลังนี้ไม่ไม่ไม่หมดนะครับเพราะว่า เอ่อรู้สึกว่าถวายหลวงพ่อไปด้วยครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีไม่กี่มีไม่ถึงห้าสิบห้าลังนะครับนี่ก็เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับได้โค้ดสองเก้า นะครับชุดแถมยกลังผมได้เบอร์หนึ่งก่อนเลยครับนะครับต้องพิเศษแน่นอนนี่เบอร์หนึ่งแล้วครับ มาดูกันครับว่าด้านในพิเศษยังไงครับ นี่นะครับอ่าลังพิเศษนะครับอันนี้ผมแกะซีลออกหมดแล้วแล้วผมก็ เช็คแล้วนะครับว่าคือพิเศษจริงๆพิเศษก็คือนี่นี่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงฝากล่องเนี่ยเขาจะติดสติกเกอร์ตรงนี้ไว้นะครับก็จะเป็นถ้าใครได้กล่องแบบนี้เป็นลังพิเศษนะครับก็คือ มีรายการที่พิเศษมากกว่าทั่วไปอย่างน้อยก็คือระบุให้เลยนะครับ เงินหน้ากากทองคำนะครับเช่นเดิมครับบรรจุหนึ่งร้อยเหรียญเหมือนเดิมครับ เอ่อเป็นการลุ้นแบบพรีเมียมเช่นเคยครับเราไม่รู้ว่ากล่องนี้เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อนวะ แต่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าการันตีมาให้ครบนะครับ นะครับลังแรกเรามีครบแล้วนะครับ พิเศษสุดๆวันนี้ครับอ่าเชื่อว่าหลายๆท่านได้ไปแล้วเนาะ วันนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ปิดมาเพิ่มได้หรือท่านใดที่ได้แล้วปิดเพิ่มได้อีกนะครับ ผมจะให้พิเศษนะครับสำหรับ กี่ท่านเนี่ยห้าท่านแรกนะครับห้าท่านแรกที่จองเกินสามรุ่นขึ้นไปนะครับ นะครับห้าท่านแรกนะครับสามรุ่นขึ้นไปรับฟรีเลยครับเหรียญนี้ครับ เหรียญแจกในพิธีครับนะครับเหรียญแจกในพิธี เป็นเหรียญกลมหลังเท้าเวทเอ่อหน้าท้าวเวสนะครับหลังเหมือนกันกับรายการลุ้นเลยนะครับ นะครับจะสร้างพิเศษเพื่อเป็นรายการแจกทานนะครับ วันนี้ได้มาห้าเหรียญเป็นเนื้อทองทิพย์ขอบเขียวนะครับให้เลยครับให้จองมาห้า อ่ามากกว่าสามรุ่นห้าท่านแรกนะครับอ่าอันนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าราคาจะสูงกว่าชุดที่แล้ว ยังไม่จบเท่านี้ครับ ยังไม่จบเท่านี้ นะครับ อีกสิบท่านนะครับนะฮะสิบท่านแรกที่จอง สองลุ้นนะครับที่จองสองลุ้นนะครับสิบท่านแรกรับพระรายการลุ้นเนื้อฟรีไปอีกหนึ่ง คนละหนึ่งท่านนะครับคนละหนึ่งเหรียญนะครับต่อท่านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแจกอีกนะครับสิบ ท่านนะครับรวมทั้งหมดสิบห้าท่านนะครับ ใครไวใครได้นะครับเลือกเบอร์มาได้เลยนะครับ ส่วนการติดเบอร์นั้นขออนุญาตติดไว้เลยนะพี่นะเลือกเบอร์มาได้เลยเพราะลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับว่ารุ่นนี้เราเป็นรุ่นแบบพรีเมียมนะครับนี่ เหรียญตัวอย่างนะครับเป็นเสมาครึ่งองค์นะครับ เสมาครึ่งองค์คมๆแบบนี้จะสร้างกันโดยโดยคุณบอยบางกะดีนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ อวกาซาตินลงยาจีวรชุดแถมยกลัง เบอร์หนึ่ง แค่แถมยกลังก็เบอร์หนึ่งแล้วครับนะครับ ก็ลูกค้าลองดูนะครับชอบไม่ชอบหรือว่าอยากเก็บเพิ่มนะครับเหรียญคมแบบนี้พลาดไม่ได้แน่นอน นะครับ และหลังจากจบไลฟ์นะครับมีพิเศษกว่านั้นอีกนะครับนะรอลุ้นพิเศษเลยครับพิเศษของพิเศษอันนี้เซอร์ไพรส์ยังไม่บอกนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้นะครับจองเข้ามาได้เลยครับ ไลน์ แอด พระดีมีแอดด้านหน้าหรือท่านยังไม่ได้ทักไลน์ก็กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับแจ้งเตือนการไลฟ์สดของเรานะครับ โอเคครับผมเจอกันเย็นนี้ครับสวัสดีครับ